สุขาดีมีความสุข Happy Toilet Welcome to บ้านโศกเสี้ยวแสนสุข School ยินดีต้อนรับสู่ โรงเรียนบ้านโศกเสี้ยวแสนสุข สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4
สะอาด ห้องน้ำสะอาด พื้นห้องน้ำแห้ง ปราศจากเชื้อโรคและกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ค่ะ ชักโครกสะอาด และมีถังขยะ และอุปกรณ์พร้อมใช้งานด้วยนะคะ
สะดวก ห้องน้ำมีการซ่อมแซม และมีช่องระบายอากาศ สะดวกและปลอดภัย
สบาย มีระบบน้ำประปา ไฟฟ้า ไฟส่องสว่างทั้งภายในและภายนอก
สุขลักษณะ มีสบู่ล้างมือพร้อมใช้ตลอดเวลา ถูกหลักอนามัยและไม่เป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรียและเชื้อโรค
สวยงาม ห้องน้ำสวยงาม บรรยากาศร่มรื่น กลิ่นหอมน่าใช้
โรงเรียนบ้านโสกเสี้ยวแสนสุขได้มีการปรับปรุงห้องน้ำให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีการปฏิบัติตามเกณฑ์ 5 ส คือ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สุขขาดี มีความสุข Happy Toilet โรงเรียนบ้านโสกเสี้ยวแสนสุขมีห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขอนามัย ดูสดชื่น สวยงาม เพื่อเพิ่มเติมความสุขให้กับนักเรียน คณะครู และบุคลากรของโรงเรียนทุกคน ที่มุ่งเน้นให้เรียนดีมีความสุข โดยใช้หลักการ ทำดี ทำได้ ทำทันที มีห้องน้ำที่สะอาด น่าใช้ ปลอดภัย ได้มาตรฐาน
สุขขาดี มีความสุข Happy Toilet พวกเราจะดูแลรักษาห้องน้ำให้ดีตลอดไป ขอบคุณค่ะ